โอเคครับ อยู่ร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับ วันนี้มารีวิวเจ้าตัว เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ งาน Bell นะครับตัวนี้เปิดราคาที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท พร้อมเล่น สองพัน บาทนะครับ นะมาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง เปิดกล่องกันเลย ราคานี้รวมค่าจัดส่งทั้งหมด สอง รูปแบบนะครับ เปิดกล่องมามีปืนเจ้าตัวช่วย speed loader นะเจ้าตัวช่วยโหลดใช้ทำความสะอาดนะครับแล้วตัวปืนแล้วก็ magazine วิธีการใช้ตัวเนี้ย นะครับ ก็คือดึงออกมาแบบนี้แล้วคล้องแบบนี้เลย นะครับ แต่นี่เหมือนจะสั้นไปนะไอตัวเนี้ยมันสั้นไปนะครับ เพราะเบสเสร็จแล้วมันจะดึงมาแล้วเกี่ยวแบบนี้ นะครับไอตัวนี้มันสั้น เพราะว่าคุณก็อย่างว่าครับงานจีนมันไม่ได้ มีความพอดีเลยเท่าไหร่นะครับ คุณต้องทำใจอย่างหนึ่งนะใครที่ ไม่ว่าจะซื้อมือหนึ่งหรือมือสองค่ายจีนเนี่ย Bell มันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งคือแม็กรั่วนะแต่ถ้าอยู่กับร้านผมได้ไปรั่วปุ๊บคุณสามารถส่งกลับมาเคลมได้ แต่จริงๆผมก็ไม่อยากให้กลับมาเคลมหรอก นะครับ แต่ผมก็เซ็ตตัวอื่นเช็คดูลมรั่วลมอะไรอย่างดีนะครับ แต่ถ้าเล่นตามตามที่ที่ผมแนะนำแม็กไม่รั่วแน่นอนนะครับ โอเคมาดูระบบภายนอกกัน นะครับอ่ะเจ้าตัวนี้ สีลอกนะครับพันเจ็ดพร้อมเล่นสองอ่าสองพันถ้วนนะครับ ก็สีลอกตามการใช้งานนะครับ แล้วตัวนี้เป็นการยิงลายล่องลึกนะครับ แต่ถามว่าสีมันก็เดี๋ยวถ้าอนาคตงานก็ลอกและ ท่อในก็ลอกแล้วนะครับ ก็อย่างว่าครับงานจีนสีเขาไม่ได้ทนมากเพราะยิงเล่นสนุกสนุกได้ ตัวนี้ที่ผมบอกก็คือ ตัวนี้เป็นอ่าเขาเรียกว่าตัวดันล็อกสไลด์เหล็กนะครับ เหล็กไม่เหล็กมาดู นะครับ อ่า นี่เลย นะครับ นี่ แต่ถ้าดูดตรงเนี้ยแรงดูดมันจะไม่เยอะนะครับผมดูดให้ดู อ่ะผมพลิกหล่นแล้วนะครับ แต่อันนี้ อันนี้คือเหล็ก อันนี้ก็เหล็กนะครับ แต่ดูว่าแรงสองอันมันจะติดไหม ติดนะ ติดนะ นะครับ โอเคไหม มันเป็นเพราะเหล็กสองอันมันอยู่ใกล้กันนะครับ มันเลยติด ถ้าเป็นเหล็กอันเดียวมันจะติด แต่มันไม่มีแรงพยุงนะครับ เนี่ย ถ้าอันข้างหลังเนี่ย เนี่ย จะหล่นเอานะครับ อันนี้ก็อยู่เลย นะครับง่ายๆคือตัวนี้มันเป็นเหล็กตัวแขวนลูกเนี่ย ตัวช่วยเขาเรียกว่าตัว ตัวดันลูกนะครับ เอ้ยไม่ใช่ตัวดันลูก ตัว ดันแขวนสไลด์นะครับ เป็นเหล็ก ไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะหักหรือจะงอหรือจะอะไรก็ตามมันจะสึกไหมไม่สึกแน่นอนนะครับ ง่ายๆคือเอาไปยิงก็ได้สนุกสนุกเลยนะครับผม ลูกหมดลูกสไลด์ค้างแน่นอน <laughs> ไม่ต้องห่วง มาดูระบบกัน อ่ะ safe นะครับใช้ได้ อ่ากำหลังอ่อนลั่นไกใช้ได้ปลด safe ลั่นไกใช้ได้นะครับ ระบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่าโอเค ประมาณนี้ไปชมการทดสอบยิงกันดีกว่าครับ โอเคครับ มาทดสอบยิงเจ้าตัว Bell เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ มาทดสอบยิงกัน แก๊สที่ทดสอบเป็นแก๊ส อี จี พันเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าผมขายยี่ห้อเดียว นะครับ อ่ากดค้างไว้ หกถึงสิบ วินาทีโดยประมาณนะครับ แล้วค่อยๆปล่อย ปุ๊บแบบนี้ นะครับ ต่อไปก็วิธีการใส่ลูกนะครับ ดึงลงมาแบบนี้ แล้วก็โหลดลูกลงไปได้เลยนะครับ ใส่ลูกพอลูกไม่ไหลลงไปเราก็ต้องเขย่าให้มันลงก่อนนะครับแล้วค่อยโหลดลงไปใหม่ เวลาเติมลูกถ้าใช้ speed load ก็พยายามตะแคงแม็กดีๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวลูกมันไม่ไหลเมื่อกี้ผมไม่ไม่ได้ตะแคงแม็ก นะ มันลูกมันจะไม่ไหลใส่ลูกแล้วนะครับ มา เซ็ตเครื่องก่อนนะครับ ดูความแรงกัน สามสองสี่ สามสองสอง สามหนึ่งห้านะครับ ถือว่าเยอะพอสมควรแต่ไม่ได้เยอะมากนะครับ สามร้อย ยี่สิบสี่มากสุดนะครับน้อยสุดคือสามร้อยสิบห้า กำลังดีนะครับยิงเล่นสนุกสนุกได้นะครับผมโอเคมาดูความแม่นยำกันนะครับ เหมือนเดิมเป้าสิบเซนระยะสิบเมตรนะครับจะโดนไหมมาดู นะครับ ถือว่าพอใช้ได้นะครับแต่ก็ไม่ได้แม่นมากนะครับแต่กลุ่มกระสุนถือว่าเหมือนเดิมครับบนรอบเป้ามันเอาไว้ยิงสนุกได้นะแต่ถ้าคนไม่ไม่ถ้าคนจะหวังเอาแม่นเลยปืนเดิมของพูดเลยว่าของเบล กับของอาร์มี่เนี่ย ถ้าปืนเดิมถ้าเป็นพวกตระกูลหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งหรือตระกูลก๊อกเนี่ย มันไม่ได้แม่นมากขนาดนั้นนะครับแต่ถามว่าพอยิงได้ไหมจะคำว่าพอยิงได้นะครับมันไม่ได้น่าเกลียดนะครับเอาไว้ยิงเล่นสนุกสนุกได้ซ้อมมือซ้อมเป้าได้นะครับแต่ถ้าเป้าเล็กขนาดนี้ผมว่าอาจจะต้องทำเพิ่มนิดนึงนะครับผมโอเคเล่นเสร็จแล้วนะครับอันดับแรกเราถอดแม็กออกก่อนดึงซ้ายถอยหลังแบบนี้ นะครับลั่นไกทิ้งทุกครั้งหลังจากเล่นเสร็จนะครับผมโอเคไหมส่วนเรื่องแมกกาซีน ผมบอกไปเกือบทุกคลิปนะครับว่าให้คาแก๊สไว้ได้นะครับแต่อย่าอัดจนเต็ม ให้อัดไว้แค่ประมาณสักกดค้างถ้าเราเล่นจนหมดนะเรากดค้างไว้ประมาณ สองถึงสาม วินาทีพอนะครับพอเรากดเสร็จแล้วเนี่ยก็คือปล่อยไว้เลยมันก็ไม่รั่วแล้วนะครับหรืออีกวิธีหนึ่งคือเราเล่นจนแก๊สอ่าสมมติว่าเราอัดไปจนเต็มนะครับเราเล่นแล้วเนี่ย เรายิงไปแค่สิบนัดสิบถึงสิบเอ็ดเอาง่ายๆคือสิบนัดนั่นแหละเพราะปกติพวกนี้มันใส่ได้สิบห้า ยี่สิบแต่ผมให้ยิงแค่สิบห้านะครับเพราะว่ามันกำลังดีถ้าจะยี่สิบจนเต็มแม็กไอตัวสปริงแม็กมันจะแบกภาระในการแบบดันลูกมากเกินไปนะครับแล้วก็อย่าเอาแม็กอย่าเอาลูกคาแม็กนะครับเพราะว่าเดี๋ยวสปริงมันล้านะครับแล้วก็พอยิงจนหมดสิบนัดเนี่ยหรือสิบห้านัดแก๊สยังมีอยู่ในนี้เราก็คาไว้ได้เลยไม่ต้องออกนะครับโอเคเนาะก็ประมาณนี้นะครับท่านใดสนใจสั่งซื้อเพจ บี บี กันฉะเชิงเทราไลน์ bkairsoft หรือ กดคำว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนะครับมีไลน์มีเพจมีลิงก์ไลน์ลิงก์เพจนะครับก็กด add มาได้เลยนะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ